พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศวางมือทางการเมืองลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
ส่วนไปแล้วนะครับ
โดยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวว่า
ท่านได้ แสดงจุดยืนตามที่ได้แถลงข่าว
แม้พลเอกประยุทธ์จะประกาศลาออกและวางมือทางการเมืองแล้ว
ว่าต้องการจะ วางมือทางการเมือง
แต่พรรคก็จะทำหน้าที่ต่อไปเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพลเอกประยุทธ์
ในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย เราก็ขอบคุณพลเอกประยุทธ์ ต้องถือว่าท่านเป็นส่วนสำคัญ ที่ได้มีส่วนร่วมกับการขับเคลื่อนภารกิจทางการเมืองก่อนการเลือกตั้งนะครับแล้วท่านก็ได้ร่วม วางรากฐาน ที่มั่นคง ให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งจะเป็นต้นทุนสำคัญนะครับในการขับเคลื่อน งานการเมืองต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นสสทั้งหมดสามสิบหกที่นั่ง หรือ เสียงโหวต จากพี่น้องประชาชนสี่ล้านเจ็ดแสนกว่าเสียงทั่วประเทศเนี่ย เป็นต้นทุนที่ ท่านพลเอกประยุทธ์ได้ให้ไว้ กับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ด้านนายอดิศรเพียงเกษสสพรรคเพื่อไทยขอให้พลเอกประยุทธ์ขอโทษประชาชนและบอกสังคมด้วยว่าการทำรัฐประหารไม่ดีอย่างไรเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน
เพียงวางมือและเป็นข่าวดีๆที่คุณเขียนมายังไม่พอ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องขอโทษประชาชน และบอกสังคมประเทศไทยว่าการทำรัฐประหารไม่ดีอย่างไร
ขณะที่นายธนกรวังบุญคงชนะสสพรรครวมไทยสร้างชาติวอนทุกฝ่ายอย่าด้อยค่าหรือใช้วาทกรรมไม่เหมาะสมต่อประเด็นการวางมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ เพราะที่ผ่านมาก็ทำเพื่อประเทศชาติเช่นกัน